ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับผมเทพเจ้าสุดหล่อเหมือนเดิม ก็ วันนี้จะมาเล่นเกมนี้ผมฮะเกมเหมือนแบบ ลูกฟุตบอล ในอนาคตลูกกลมเนี่ยมันแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์แล้วก็ไล่ยิงหุ่นยนต์ฟุตบอลด้วยกันเอง เป็นประมาณนี้นะผมเคยเล่นอยู่นะเล่นนอกจอ เคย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  เคยหาว่าผมไม่เคยก็คือผมจะซัดหน้ามัน เนี่ยดูของ เนี่ยของ ของเนี่ยพิสูจน์ยืนยันเลยว่าเคยเล่นเนี่ย สีหุ่นยนต์เนี่ย ดูตึงแค่ไหน จริงๆกากมากเลยอะ อยากมาเล่นโชว์ผมครับหนึ่งตลอด เดี๋ยวมาแล้วฮะเดี๋ยวจะโชว์เลยเนี่ยเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์ เดี๋ยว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  หาตัวก็นั่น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 เออ ดูดิ แกร่งกว่าเว้ย โอ้ โหนี่นี่เป็นไง ราชาแล้วเนี่ย ราชาแล้ว มันไปหาเลยกูวะ เอาดิ ไปแล้วจับหนีแล้วจับ ใครอยู่ก็อยู่นะจับ ไม่ยิงแต่กู วันวันไม่ทำหา ก็ตอนนี้คือถ้าเก็บเหรียญหรือไม่ก็สังหารให้เยอะที่สุดเนี่ยคนคนนั้นก็จะเป็นราชา แล้วก็จะไม่ตกรอบนั่นเองฮะ เดี๋ยวผมก็จะไม่มีวันตกรอบ นี่เป็นไง ครั้งเนี้ยผมเนี่ยราชา คือเล่นตึงสุดแล้วเนี่ยในเกมเนี่ย
Happy birthday, Grimace!
โอเคฮะเกาะถูกทำลาย นี่ตรงนี้ มาตื่นมากันอีกครั้งกับหุ่นยนต์งูเง่า รอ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 เย้สำเร็จเล็ดสาม เย้ เออดิ อ้า ไปจริง ไปตายไปมึงอ่ะเออ โอเค ขึ้นไปที่หนึ่งแล้ว โอ้นี่แหละจะเป็นที่หนึ่งนำทุกคน เออแตกไปสัตว์ อีเวน แย่งเหรียญเหรอแย่งเหรียญ อือ เออโดดสองทีไป เดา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  ไปเลยน้องมีเหรียญสิบแล้วเว้ยน้อง น้องไปไหน ไอ้ไงโอ้ยยังตึงเลย โอ้ที่หนึ่งตลอดนะครับทุกคน ไม่อยากจะโม้อะครับ โอ้ไม่ตกรอบสักครั้งเลยครับทุกคน
คุณคือมนุษย์หมาป่า
ไม่อยากจะโม้เอาเฮ้ย มาแล้วฮะ ไปไหนดีไปไหนเอาตัวนั้นตัวน้ำเงินตัวน้ำเงิน เอาตัวเฮียนี่แหละ เอาเลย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  ซัดนัวอยู่ตรงนี้แหละ เออ มาดิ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  สองตัวก็ไม่หวั่นนะครับน้อง โห รอยถลอกยังไม่มีเลยโหพวกกระจอกอะ ไอ้ไก่ ขอตัดไปตอนที่ชนะเลยกันนะฮะ มันง่ายเกิน คน โอเค นี่เป็นไง อันดับหนึ่งแล้วตัวผมอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยตัวผมตรงนี้ นี่ โอเคฮะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวเท่านั้น ผมเล่นเกมในมือถือนะฮะไม่ได้เล่นในคอมก็เลยมีโฆษณานิดนึงนะครับผมฮะ กล่าว เอาไปแดก กระสุนกูไม่แดกนี่ไม่ต้องแดกกระสุนคนอื่น เออ ดี อืมกอกกากจะใส่หับห้อง เออ เกาะโคตรกากก็จะใส่ทำไมน้อง โอ้ยน้อง น้องมันเกาะโคตรกากเลยนะน้อง ตอนนี้เกาะเหลืออะไรบ้างเนี่ย เหลือแค่สองเกาะ โอเค สวยเลยนาง เอาจึ๊บนี่ขึ้นมาแล้ว โอ้ยพี่ ใครมันแย่งกูวะ มาเนี่ยล้านล้านตัวกูยังไม่หวานนะเหี้ย มาเลยไอ้ไก่ มา ไม่กลัวสักหน่อย โย่ เป็นไง โอ้โห ตึงเกิน บอกได้คำเดียวเลยว่าผมน่ะโหดสุดในเซิร์ฟแล้ว ไอ้วะ เฮีย วันนี้นี่แหละ วันตัดสินโชคชะตาของทุกคน เย้ ไอ้พวกกระจอกเอ้ย ที่หนึ่งน่ะมันหาง่ายๆกูจะแตก แต่ก็ไม่หวานครับน้องอ้าวโหย กูจะแตกก็ไม่หวานหรอกไอ้เหี้ย ตายไป อย่ามาห้าวแป้งตรงเนี้ย ห้าวไปมันก็ไม่ได้เหี้ยอะไรหรอก โดนข้ามเดิมเลยมึงอ่ะอ่อนมากกูจะมาโซ่ไอ้พวกเวน ว้าว let's go มาปีนกำแพงเล่นอะไรตรงนี้เนี่ย ว้าว ไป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  เดี๋ยวเดี๋ยวเออ ชนะแน่นอนไม่ต้องถามอะไรหรอก ตอนนี้เหลือเพียงห้าคนรวมผมเป็นห้านะ เหลือเพียงเกาะแมกมาลาวาตัวนี้เท่านั้นนะผมฮะ ว้าวว้าวว้าว ไปกันเลยแน่ราชาแล้วไงราชาแล้วไง แตกเหมือนเดิมเปล่าราชาแล้วก็แตกเหมือนเดิมเปล่า อีห่านี่แย่งเหรียญว่ะ ตายเลยใครก็ได้ไปตายให้กูหน่อยดิ มาเออ เนี่ย ที่หนึ่งเหมือนเดิม ไม่ว่าจะยังไงมันก็ที่หนึ่งเหมือนเดิม ไม่ขาดสายไม่ขาดสาย มากันรัวๆผมฮะ บอกเลยว่ามีอิ่ม ท้องบวมกันเลยทีเดียว นี่คิดจะมาแย่งเหรียญ โอ้โห พวกบอทสมัยเนี้ย นิสัยไม่ดี คิดจะมาแย่งเหรียญเงินชาวบ้านโอ้โห โคตรจะนิสัยไม่ดีเลย เป็นไงชนะ อย่างตึงอะครับน้อง พูดได้ตึงไปหน่อยครับน้อง อ่า นี่ได้เงินน่ะ ไง โอ้โหย พูดถึงคนมันตึงไปหน่อยครับน้อง นี่เป็นไง เลเวลแปด โอ้โหย พูดทีน้องคนมันโคตรจะตึงไปหน่อยอะ ตึงที่สุดในเกมแล้วมั้งผมเนี่ย ใช่ผมตึงสุดในเกม เปล่า มันจะเปล่า ตึงสุดในเกม จ้ะ แต่ได้เปิ นใหม่มา ปืนแค่นี้ คิดสักสองร้อยเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ย เป็นใครอ่ะ เป็นใครอ่ะ ไอ้เป็นใครเดี๋ยวขออัปเกรดก่อนนะผมอะ อัปเกรดไปซิ อัปเกรดไปอีก อัปเกรดอีกรอบ นี่ตอนนี้ร้อยเก้าสิบ หนึ่ง สอง โอ้ เอ้า โอเคฮะ ไอ้โอ้โห บอกได้คำเดียวเลยว่า อืม
วันนี้ลูกห้ามออกจากบ้านไปไหนเลยนะโอเค
กูโหดสุด คือแบบโหดเกินหรอครับน้อง แต่ว่าโอ้ว้าว อืม เดี๋ยวก็จะขออนุญาตเปลี่ยนอะไรก่อนนะฮะ กดดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง อือฮึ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  เดี๋ยวเข้าร้านค้าก่อนฮะเผื่อมีของให้ช้อปปิ้งเร่งรับ ว้าว เฮ้ย เกินไปเปล่าไอ้น้อง เกินไปเปล่า เฮ้ยเอ้า เอ้า เกินเปล่าน้อง น้องมันจะโหดไปแล้วนะ เออ บอกได้คำเดียวปากต่อปากใจต่อใจเลยว่า กูโหดสุดในเกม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  กูนี่แข็งแกร่งสุดแล้วเว้ยโว้ยโว้ยโว้ย คือผมนี่แข็งแกร่งสุดแล้ว ไม่มีคำไหนเลยที่จะมาแซงผมเลย ไม่ว่าจะเป็นยังไงมาจากไหน ใหญ่แค่ไหน ถึงแม้นั่นไม่จะใหญ่โตมโหฬารแค่ไหน ผมไม่สู้ผมหรอก พวกผมน่ะแข็งแกร่งที่สุด ในเกมนี้แล้วยังไงล่ะ ว้าฮ่าฮ่าฮ่า
วันนี้ลูกห้ามออกจากบ้าน
ยังไงไหลพวกห้าวแป้งแป้งไง โดนกูไปกุ้มเข้ามาเป็นสี่ไอ้พวกโง่ เอาละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเกมไม่แค่นี้จริง ก็ ก็จะมี อี พี สองนะเล่นโหมดให้ดูนี่นี่นี่โหมดนี้โหมดนี้นี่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  แล้วก็เอาเป็นว่าบ๊ายบาย